กลุ่มทอผ้าบ้านคลองบนใต้ ตั้งอยู่หมู่ที่ 20 ตำบลลาดแค อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ เริ่มต้นมาจากคนในชุมชนมีความคิดอยากหาอาชีพเสริม เพื่อมีรายได้เพิ่มให้กับครอบครัว หลังจากการเก็บเกี่ยว จึงได้รวมตัวกันจัดตั้งกลุ่มทอผ้าขึ้น โดยมีสมาชิกในกลุ่มทั้งหมด 21 คน โดยมีคุณยายซึ้ง หรือนางสังวาลย์ พงษ์นคร เป็นปราชญ์ในการสอนทอผ้า และได้ตั้งชื่อแบรนด์ว่า ยายพาทำ ต่อมาในปี พ.ศ. 2549 กลุ่มได้จดทะเบียนขึ้นเป็นวิสาหกิจชุมชน และขึ้นทะเบียนเป็นสินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ ในปี พ.ศ. 2554 ครูโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านโป่งตะแบก ตำบลพุทธบาท อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ ได้มีการประสานให้กลุ่มนำผลิตภัณฑ์เข้าร่วมโครงการตามพระราชดำริส่งเสริมอาชีพประชาชนในถิ่นทุรกันดาร และได้ส่งสินค้าให้กับร้านภูฟ้าเพื่อจำหน่าย ได้แก่ กระเป๋าลดโลกร้อน ซึ่งเกิดจากสมาชิกกลุ่มทอผ้าบ้านคลองบนใต้ มีแนวคิดที่อยากจะเพิ่มมูลค่าสินค้า จึงได้ทำการแปรรูปผ้าทอให้เป็นกระเป๋าลดโลกร้อน เพื่อลดการใช้ถุงพลาสติก ลดปัญหาโลกร้อน ลดการทำลายสิ่งแวดล้อม รวมทั้งเพื่อเป็นของฝากของที่ระลึก และได้ส่งสินค้าไปจำหน่ายให้กับร้านภูฟ้า ผลิตภัณฑ์จากกลุ่มพัฒนาอาชีพบ้านคลองบนใต้ หรือแบรนด์ยายพาทำ เกิดจากการคิดที่จะสืบทอดภูมิปัญญาการทอผ้า และการทอเสื่อ จากคุณยายที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน ที่ทอผ้าขาวม้า และทอเสื่อใช้เองในครอบครัว โดยมีนางทองคายจบศรี ได้ชักชวนคนในชุมชน รวมกลุ่มกันทอผ้า และทอเสื่อเพื่อใช้เอง เมื่อมีปริมาณมากขึ้น จึงได้จำหน่ายเป็นของที่ระลึกให้กับหน่วยงานในท้องถิ่น จากความตั้งใจของสมาชิกและผู้นำ จึงรวมกลุ่มเข้าจดทะเบียนจัดตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนทอผ้าบ้านคลองบนใต้ เมื่อปี 2552 เพื่อช่วยเหลือประชาชนในถิ่นทุรกันดารให้มีรายได้เสริมจากอาชีพเกษตรกร ช่วยให้สมาชิกมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ส่งต่อภูมิปัญญาจากรุ่นสู่รุ่น คงความประณีต สวยงาม พิถีพิถัน และความเป็นธรรมชาติไว้ เพื่อให้คนในชุมชนและลูกหลานเยาวชนรุ่นต่อไปได้สืบทอดมรดกภูมิปัญญาต่อไป